สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดี วันนี้มานำเสนอ ผัด เขาเรียกว่าผัดมะเขือยาว ผัดอย่างไรไม่ให้มันมีความดำ อันนี้ผมทำลงทานเนาะเราจะผ่าเป็นรวงยาว เสร็จแล้วเราจะไปแช่ด้วยน้ำเกลือ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูก็ได้นะผม แล้วก็ โปรตีนเกษตรเป็นโปรตีนไก่เกษตรอบรมควัน แล้วก็เห็ดหอมนะครับผมวัตถุดิบ แล้วก็แครอทสีสันสวยงาม แล้วก็ใบโหระพานะครับผม เราสามารถเติมด้วยเห็ดต่างๆ ก็ได้ตามใจชอบของเราเลย อันนี้ก็เป็นแบบ guideline ให้ดูนะผม เราสามารถดัดแปลงเป็นเห็ดได้นะครับผมได้หลากหลาย ทีนี้โปรตีนไก่ของเราเนี่ยมันเป็นไก่อบรมควัน ซึ่งมีความอร่อยนุ่ม ถ้าอยากให้มีความนุ่มมากๆนะผม ให้ทำการเอาไปต้ม ก็คือตั้งน้ำเอาโปรตีนเกษตรใส่ไปในหม้อเลย ใส่เกลือไปแล้วก็ต้มไปเลย ต้มจนเราพอใจมันเปื่อยอะไรเงี้ยแล้วก็มาแช่น้ำคือล้างเขาเรียกว่าน็อกด้วยน้ำเย็นก็คือเราจะได้บีบเนาะแล้วเราก็ไปสับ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 เป็นเขาเรียกว่าเป็นไก่ชิ้นก็ได้นะผมเป็นผัดมะเขือยาวไก่ชิ้นเจทำนองนี้นะครับผมประมาณนั้น แล้วก็มีแครอทแต่งให้ความสวยงามนะครับผม อันนี้ผมมาทำที่สถานธรรมสถานปฏิบัติธรรมเพื่อ ไปเลี้ยง นะผมญาติธรรมที่จะ มาเขาเรียกว่าส่งเสริมการ เข้าสู่ประตูธรรมนะครับ เป็นการที่แบบว่าส่งเสริม สำหรับกับญาติธรรมที่จะกราบขอรับวิถีธรรมนั่นเอง ก็เลย มาทำอันนี้ผมก็จะสับสับสับเป็นเหมือนไก่สับเจนะเข้าไปเป็นชิ้นๆเนาะเราก็ตั้งกระทะลงไป อันนี้จะผัดพริกแกง มีพริกแกงด้วยนะครับผมพริกแกงแดงเนาะ เราก็ตั้งกระทะเทน้ำมันถั่วเหลืองลงไป ผัดพริกแกงให้หอม เจียวเห็ดหอมให้หอมนะผมเอาไปใส่แล้วก็เอา แครอทใส่ลงไปเลยไปผัดกับพริกแกงให้หอมก่อน พอหอมพริกแกงหอมเสร็จแล้วค่อยใส่โปรตีนเกษตรลงไปผัด โปรตีนเกษตรลงไปผัดนะครับผมประมาณนี้ เราจะผัดแบบใส่พริกแกงก็ได้ไม่ใส่พริกแกงก็ได้แล้วแต่เรา ถ้าไม่ใส่พริกแกงก็คือแค่ตำพริกแดงลงไปแค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็ปรุงใส่คนอร์เจหรือจะใส่ รสดีเจก็ได้แล้วแต่เรานะผมแล้วก็น้ำมันหอยเจ แล้วก็น้ำตาล เกลือแล้วก็ ซอสแม็กกี้หรือว่าซอสฝาเขียวนะครับผมจะผัดแบบออกรสชาติออก หวานๆนิดๆเค็มๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมประมาณนั้น
โปรตีนเกษตรไปต้มจะทำให้ลดกลิ่น
ผัดพริกแกงส่วนใหญ่แล้วจะให้ออกรสชาติหวานนะครับผมแต่ว่า ทางอีสานเนี่ยจะชอบแบบไม่ได้ชอบหวานจ๋าขนาดนั้นก็จะออกหวานๆเค็มๆนิดๆนะผมทีนี้เราจะเอามะเขือยาวที่เราแช่ด้วยน้ำส้มสายชูและเกลือเนี่ยไปล้างน้ำเปล่า ทีนี้ ปกติเราทำปริมาณเยอะเขาจะไปทอดกันแต่ทอดเนี่ยมันจะเปลืองน้ำมันแล้วก็อันนี้ก็คือทำเพื่อสุขภาพด้วยเนาะเราก็ทำการ วิธีทำก็คือล้างทีละนิด พอเปิดเตาให้ไฟแรงๆเลยครับผม เอามะเขือลงไปผัด ลงไปผัดผัดผัดแล้วสักพักหนึ่งให้ละอุ อย่าเพิ่งไปคน แล้วก็เอาที่เหลือนะครับผม ตักใส่ลงไป คืออย่าเพิ่งไปตักทีเดียว ผมซื้อมา มะเขือเดี๋ยวผมซื้อมา2โลเนาะเราก็จะเอาแบบ โลนึงใส่ไปก่อน สักพักนึงก่อน แล้วก็เอาอีกโลนึงใส่ลงไปปุ๊บ นะครับผมประมาณนี้ใส่ลงไป นะครับผมแล้วก็ใส่แล้วก็ผัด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 แล้วก็เปิดไฟแรงอยู่นะ ใส่น้ำไปด้วย เปิดไฟแรงๆใส่น้ำไปด้วย เอาฝาหม้อมาปิดให้มันละอุเลย นะครับผมคือไฟต้องแรง ถ้าไฟไม่แรงจะดำนะครับผมอันนี้คือเป็นวิธีที่แบบอีกอย่างหนึ่ง มีวิธีแบบนำไปทอดหรือว่าวิธีแบบนึงคือไปลวกก่อนแล้วค่อยมาผัดแต่อันนี้วิธีของผมแบบ ไม่ผัดไม่อะไรครับไม่ใช่พูดผิดไม่ต้องไปลวกน้ำไม่ต้องไปทอดใช้วิธีแบบผมอย่างนี้เลยก็ได้แต่นี้สำหรับทำที่2โลนะ เดี๋ยว วันพรุ่งนี้จะทำประมาณ10โลก็จะต้องทำการเอาไปลวกน้ำก่อนไม่งั้นจะไม่ได้นะครับผมมันจะดำเนาะเพราะถ้าเราปริมาณเยอะๆนะครับผมมันก็จะไม่ได้ทีนี้เราก็ชิมให้ได้รสชาติตามที่ต้องการเมื่อรสชาติของเราโอเคแล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปใบโหระพาก็ต้องใช้ไฟร้อนๆด้วยนะครับผมแล้วก็ค่อยผัดค่อยผัดแล้วก็ค่อยตักด้วยนะเดี๋ยวมะเขือมันจะ เละนะครับผมพอมะเขือใกล้จะสุกแล้วค่อยใส่ใบโหระพาลงไป แล้วก็ต้องไฟร้อนๆก่อน พอแล้วก็พลิกพลิกพลิกแล้วก็ใส่ใบโหระพาไปอีกรอบนึงแล้วก็พลิกพลิกพลิกแล้วก็ปิดเตานะครับผมคือใบโหระพาต้องให้มันสลบก่อนแล้วค่อยปิดเตานะไม่งั้นมันจะดำนะครับผมสีสันน่าทานไหมล่ะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องทุกท่านเราสามารถใส่เห็ดหอมใส่เห็ดต่างๆลงไปได้นะครับผมเพราะผมจะเขียนสูตรไว้ให้ใต้ลิงก์ด้านล่างอีกรอบหนึ่งนะครับผมยังไงเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมอนุโมทนาสาธุกับพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ